ตอกหน้าผู้นำฝ่ายค้าน ถ้าในสภาตรวจสอบรัฐบาลจริงจัง ประชาชนคงไม่ต้องออกมาเคลื่อนไหว นายสามารถแก้วมีชัย อดีตรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุเรื่องบทบาทของพรรคฝ่ายค้าน ระบุว่าพรรคประชาชน ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างมีประสิทธิภาพหรือยัง หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมา ได้ยื่นเรื่องตรวจสอบประเด็นต่างๆ ไปยังองค์กรตรวจสอบ อย่างที่พูดไว้หรือยัง ไหนบอกเมื่อเปิดแผลแล้วจะตามโรยเกลือต่อ ยังเห็นเงียบสนิท และคิดว่าเปิดสมัยประชุมสภาสมัยสามัญที่จะถึงวันที่ สาม กคนี้ จะร่วมมือกับพรรคภูมิใจไทย ในการเข้าชื่อยื่นญัตติ ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ในประเด็นคลิปที่พูดกับฮุนเซนหรือไม่ ประชาชนส่วนหนึ่งเขาข้องใจว่าพรรคประชาชนมีอะไรที่ทำให้ลังเล ไม่เอาจริงเอาจังในการตรวจสอบให้ถึงที่สุด เหมือนนักมวยที่ชกไม่สมศักดิ์ศรี ถ้าฝ่ายค้านทำงานมีประสิทธิภาพ การตรวจสอบทำกันอย่างจริงจังในสภา ประชาชนคงไม่ต้องเสียเวลาออกมาเคลื่อนไหวตรวจสอบ กดดันกันนอกสภาหรอกครับ